ตอนน้ำท่วมแม่สายผ่านมาเมื่อปีที่แล้วไปทำเรื่องโรงทานไปทำเรื่องกินข้าวก่อนโรงครัว
อืม อือฮึ ครับ อืม
แล้วพี่กลับมาพี่ก็นอนไม่หลับคนมันหมดตัวภายในคืนเดียว บ้านชั้นเดียวโดนน้ำท่วมหมดแม่เดินมาบอกว่าสิ่งที่แม่อยากได้นาทีนี้ไม่ใช่ข้าวแต่แม่อยากได้ชุดชั้นในเราเป็นผู้หญิงเนาะฟังคำนี้เราก็พี่ก็กลับมาอ่ะวันรุ่งขึ้นพี่ตื่นมาพร้อมโปรเจกต์แม่สายแก้ปัญหาไปทีละปัญหาเด็กไม่มีชุดนักเรียนใช่ไหมเราทำชุดนักเรียนพันชุดไม่มีบ้านไม่มีอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้จะเอาให้เขาทั้งบ้านเลยเอาให้ล้างบ้านเสร็จขึ้นบ้านใหม่กันไปเลยพี่ก็เดินไปบอกทีมอีจันพี่จะทำอันเนี้ยพี่จะเอาอีจันทั้งหมดขึ้นแม่สายเลย
อืม เด็กทุกคนในออฟฟิศ
ไม่ต้องทำงานกันละเธอไปกับพี่ไหมลงทะเบียนทั้งออฟฟิศเลย
ไม่มีใครไป
ไปหมดจริง
ไปทุกคนเลย
พี่ไม่ได้บังคับนะแต่พี่แค่บอกว่าพี่ไม่ทำงานแล้วนะพี่จะไปละแต่ทุกคนก็บอกว่าไปอ่ะงั้นใครจัดรถเอาไปจัดรถใครจัดที่พักไปจัดที่พักแล้วก็เรียกอีกทีมหนึ่งมาจัดเรื่องจัดซื้อฉันจะต้องซื้อตู้จำนวนพันตู้ฉันจะต้องการเตียงฉันต้องหาเงินอ่ะอีกทีมก็มาหาเงิน
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ยกขบวนขึ้นไปไปอยู่อย่างเงี้ยประมาณเกือบสองเดือนงานไม่ได้ทำเลยจ้า
อือฮึ